สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวนักษัตรปีเถาะประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาดูกันค่ะว่าชาวเถาะในเดือนมีนาคมจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ในเดือนมีนาคมจะมีดาวอาทิตย์ย้ายนะคะไปอยู่ร่วมกับดาวราหู นะคะ ของชาวปีเถาะเองก็ต้องระวังปัญหาต่างๆนานานิดนึงนะคะ ปัญหาอุบัติเหตุอุบัติภัยนะคะ อ่า ปัญหาคดีความนะคะ แล้วก็อะไรก็แล้วแต่ก็ไม่ควรประมาทด้วยรวมไปจนถึงความรักด้วยนะคะ ส่วนดาวอาทิตย์ไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์เนี่ย อย่างน้อยๆนะคะ อย่างน้อยๆเอ่อในเรื่องของช่องทางการเงิน ในเรื่องของโอกาสการเงินก็น่าจะมีโอกาสที่ดีนะคะ ตรงนี้นั่นคืออย่างน้อยๆ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าชาวปีเถาะนะคะ ในเดือนมีนานี้จะมีดาวพุธถอยหลังมาอยู่ร่วมกับดาวเสาร์นะคะ ดาวพุธร่วมเสาร์เนี่ยอะไรต่างๆนานาการถอยหลังเข้ามาเนี่ย เอ่อคุณอาจจะมีโอกาสดีๆ มีข่าวดีจากการสื่อสารจากการติดต่ออะไรของคุณก็ว่ากันไปได้ด้วยนะคะ แล้วก็ในเดือนมีนาก็จะมีดาวที่ย้ายอีกหนึ่งดวงก็คือ เอ่อดาวเกตนะคะ ดาวเกตก็จะย้ายย้ายมาเล็งกับดาวเสาร์นะคะ ย้ายมาเล็งกับดาวพุธนะคะ การติดต่อการสื่อสารอะไรใดๆ มันก็น่าจะเป็นจังหวะจะโคนด้วยเช่นกันนะคะ อันนั้นเดี๋ยวเราไปเจาะลึกในรายละเอียดของ สิบสอง ราศีกันนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าชาว ปีเถาะ แต่ละเรื่องเลยค่ะของคุณจะเป็นยังไงบ้าง นะคะ แต่ก็ให้คุณระวังนิดนึงในเรื่องของปัญหาอะไรที่มันเป็นปัญหาเก่าๆด้วยนะ นิดนึงนะคะ ระวังปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างปัญหาเก่าๆเข้ามา ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ดาวพุธยะเออเดินถอยหลังมาอยู่ร่วมกับเสาเนี่ยได้ตำแหน่งจุลจักรอะความเหนื่อยความพยายามอะไรมันน่าจะมีโอกาสที่ดีแหละนะคะ ตรงเนี้ย บางครั้งบางคราว ท่านผู้ฟังที่เข้ามาฟังก็อาจจะรู้สึกถึงการไม่ตรง นะคะ ดวงชะตาของหนึ่งปีนักษัตรก็หลายราศีก็ต้องขออภัยมากๆ ชาวเถาะค่ะ ช่วงนี้เรามองว่าคุณอาจจะมีอารมณ์ความรู้สึกอะไรในใจบางสิ่งบางอย่าง หรือมีความคิดอะไรในใจบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะทำอะไรใหม่ๆ มีโอกาสนะคะ มีโอกาสมากๆ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ สังเกตตัวเองดูได้นะคะ สังเกตตัวเองอาจจะมีความรู้สึกเป็นกังวลอะไรไหมในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ ตรงนี้ด้วย หรือคุณกำลังคิดตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของ เอ่อเกี่ยวข้องกับการทำบ้าน หรือเรื่องเรื่องเรื่องเกี่ยวข้องกับบ้าน หรือเรื่องเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวได้ทั้งนั้น คนใกล้ตัวได้ทั้งนั้นนะคะ รายจ่ายช่วงนี้จะรั่วไหลนิดนึงนะของชาวเถาะ แต่ชาวเถาะค่ะ สิ่งที่เน้นย้ำคุณจะคิดลงทุนอะไรต้องรอบคอบแล้วก็ต้องมีสติด้วยในเรื่องของช่องทางการเงิน ถ้าคุณจะต้องทำอะไรหรือลงทุนหรือคุณอาจจะมีเกณฑ์ค่าใช้จ่ายในการลงทุนก็ได้ นะคะ ส่วนบางทีคุณอาจจะ ค่าใช้จ่ายรั่วไหลไปกับการของอะไรที่มันพังเสียหายแล้วได้ของใหม่เข้ามาก็มีนะคะตรงนี้เครื่องมือสื่อสารใหม่ อะไรแบบนั้นได้หมดนะคะได้หมดส่วนในเรื่องของการติดต่อต่างๆการเจรจาต่างๆนานาการค้าการขายต่างๆนานาย่อมมีโอกาสนะคะย่อมมีโอกาสด้วยเท่าที่เห็นนะคะชาวเถาะช่วงนี้รู้สึกได้ว่า เหมือนกับอารมณ์บางครั้งบางคราวตัวตนของคุณน่ะคุณมีความเครียดในการทำงานหรือคุณอาจจะรู้สึกว่า ชีวิตของคุณมันเหนื่อยหนักในการทำงานมาเนี่ยอารมณ์บางครั้งบางคราวคุณอาจจะรู้สึกถึงการที่ว่าอยากจะปลดปล่อยด้วยเหมือนกันก็อาจจะหมายถึงว่าบางทีคุณอาจจะอยากจะไปเที่ยวอยากจะนู่นอยากจะนี่อยากจะนั่นแต่คุณอาจจะต้องมีภาระนะคะที่คุณต้องรับผิดชอบที่คุณจะต้องเคลียร์ที่คุณจะต้องสะสางด้วย ปัญหาภายในงานระวังนิดนึงนะคะความกดดันกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพื่อนร่วมงานที่ทำงานไม่ได้เป็นทีมงานไม่ได้เป็นทีมเวิร์กหรืออาจจะมีข้อพิพาทอาจจะผิดใจกันกับเพื่อนร่วมงานได้ก็ต้องควรระวังในช่วงจังหวะนี้นะคะเดือนนี้เป็นเดือนแรงนิดนึงนะเพราะดาวอาทิตย์อยู่ร่วมกับราหูนะคะส่วนในเรื่องของโชค เอ่อชาวเถาะช่วงนี้โชคไม่ขึ้นเลยอ่ะอืมหรืออารมณ์ประมาณว่าถ้าจะมีโชคจริงๆคุณอาจจะกำลังมีค่าใช้จ่ายในการทำบ้านใหม่ก็ได้ หรือคุณจะมีโชคกับใครบางคนก็ได้กับผู้หลักผู้ใหญ่ใกล้ตัวก็ได้นะคะหรือโชคในเรื่องของการอยากจะบุกเบิกอยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะลุยอยากจะสร้างอยากจะเริ่มต้นธุรกิจของคุณเอง งานอิสระของคุณเองอันนั้นก็มีโอกาสนะคะก็มีโอกาสหรือคุณจะรู้สึกว่าช่วงนี้ตัวตนของคุณคุณอยากจะค้นพบตัวเองก็ได้ว่าเอ้ยคุณอยากจะทำอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันอิสระ นะมันปลดปล่อยมันสบายใจแล้วอยากจะทำอันนั้นก็เกิดขึ้นได้เช่นกันนะคะการได้เริ่มงานใหม่ๆบางท่านมีโครงการเปลี่ยนแปลงการได้เริ่มงานใหม่การเริ่มงานใหม่ก็ก็ย่อมหมายถึง หนึ่ง คุณอาจจะรู้สึกอะ ว่างานที่ใหม่มันน่าจะมีความมั่นคง นะคะถ้าใครต้องเริ่มงานใหม่หรือต้องไปทำงานที่ใหม่ นะคะตรงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่ามีความมั่นคงหรือคุณมีความมุ่งมั่นความตั้งใจว่าอยากจะเปลี่ยนอยู่แล้วก็ได้นะคะเพราะคุณมีปัญหาในสายงานส่วน ในเรื่องของ อารมณ์ช่วงนี้ของชาวเถาะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะ เรามองว่ามันเป็นอารมณ์ของคนขุ่นมัวด้วยบางเรื่องนะคะบางเรื่องที่อยู่ในใจของคุณน่ะนะคะคุณอาจจะขุ่นมัวหรือคุณอาจจะต้องมีเกณฑ์ในเรื่องของการตัดสินใจบางประการ นะคะในชีวิตส่วนในเรื่องของความรักคู่รักครอบครัวอาจจะมีโอกาสดีๆมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะมีโอกาสในการเอ่อ เรียกว่าการติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเงี้ยก็น่าจะมีโอกาสที่ดีนะคะหรือมีโอกาสได้ทำบ้านใหม่ปรับปรุงบ้านใหม่และบางท่าน ก็อาจจะหมายถึง การได้อะไรใหม่ๆนะการได้อะไรใหม่ๆ อ่าส่วนตัวเองใครที่อยากจะทำธุรทำงานส่วนตัว หรือคุณซุ่มทำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์งานงานฟรีแลนซ์ของคุณเองงานออนไลน์ของคุณเองนะคะการติดต่องานต่างๆนานาน่าจะดีหรือใครที่แบบว่ารอคำตอบอะไรกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็น่าจะมีข่าวดีด้วยนะคะตรงนี้มองในสองมุมมองอีกหนึ่งมุมมองคุณก็จะต้องมีปัญหากับใครในสายงานด้วยแหละ นะคะส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรัก ในใจลึกๆเรามองว่าคุณห่างเหิน ในใจลึกๆคุณรู้สึกคุณเริ่มไม่แน่ใจในความสัมพันธ์หรือในใจลึกๆคุณรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้เบื่อๆอยากๆนายๆต่อกัน นะคะแต่ใครที่ห่างเหินมาแล้วเราก็มองว่าตอนนี้คุณอาจจะเรียกว่าต้องดึงสติตัวเองกลับมาละกลับมาคิดละว่าเรามัวแต่ไปยึดติดเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นไปแล้วมันก็ทำให้เราไม่สบายใจเปล่าๆคิดมากคิดเยอะเปล่าๆคุณอาจจะต้องดึงสติตัวเองมาว่าอ่ะต่อไปนี้เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วเราต้องเริ่มต้นแบบไหนอะไรยังไงแล้วนะคะส่วนสำหรับชาวโสดจะมีโอกาสในเร็ววันนี้ค่ะชาวปีเถาะ บางท่านจะมีคน ถ้าคุณเป็น เรามองว่าคุณอาจจะได้คนมีตำหนิก็ได้หรือบางท่านอาจจะได้คนที่ดูลักษณะมีความรับผิดชอบมีความรู้มีความสามารถดูเป็นผู้ใหญ่เข้ามาได้ รวมไปจนถึงต่อให้คุณเป็นผู้ชายคุณก็อาจจะมีโอกาสในเรื่องของความรักทางเลือกใหม่ นะคะเกิดขึ้นได้นะคะตรงนี้ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าแต่ละเรื่องเลยค่ะของชาวเถาะสิ่งที่ควรระวัง ช่วงนี้ ก็คือหนึ่งการมีข้อพิพาทการมีปัญหาการผิดใจกันกับใครบางคนในสายงานนะคะในการทำงานของคุณเองแล้วก็ถ้าคุณจะต้องลงทุนทำอะไรใหม่ๆต้องทบทวนดีๆ ต้องทบทวนดีๆการลงทุนตรงนั้นนะคะต้องทบทวนดีๆแล้วก็ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายอาจจะบานปลายรั่วไหลไปกับอะไรไปกับบริวารไปกับลูกหลานหรือไปกับเอ่อการอยากจะทำบ้านใหม่หรือการปรับอยากจะเปลี่ยนปรับเปลี่ยนของใหม่เข้าบ้านอะไรอย่างนั้นและรายจ่ายน่าจะไปกับยวดยานพาหนะด้วยนะคะบางท่าน อยู่ดีก็เกิดเรื่องซ่อมรถอย่างเงี้ยหรือระวังการขับขี่ยวดยานพาหนะก็ระวังอุบัติเหตุนิดนึงเฉี่ยวชนนิดนึงนะคะ มาดูกันค่ะ งานเป็นไงบ้างของชาวปีเถาะ งานบางท่านจะมีความรู้สึกอึดอัดแต่บางท่านก็ว่างงานนะคะ อ่าบางท่านก็อยู่ดีต้องตัดสินใจเปลี่ยนงานย้ายงานออกงานไปหางานทางเลือกใหม่ๆส่วนท่านใดนะคะส่วนท่านใดที่อึดอัด ที่ไม่รู้เลยว่าเราจะได้รับการโปรโมทหรือเปล่าได้ตำแหน่งได้ทำงานประจำหรือเปล่าอย่างเงี้ยเรามองว่าคุณน่าจะเข้าหาผู้ใหญ่นะ นะคะน่าจะเข้าหาผู้ใหญ่ลองเข้าหาผู้ใหญ่ดูค่ะส่วนบางท่านมีเกณฑ์การออกงานการย้ายงานค่ะออกงาน อยู่ดีถูกเลิกจ้างก็มี นะคะ ตรงนี้ส่วนบางท่านจะมีมุมมองใหม่ๆคุณกำลังซุ่มเงียบก็ได้ อยากจะทำอะไรใหม่ๆมาจากความรู้ความสามารถคุณได้หรือคุณกำลังหาศึกษาหาข้อมูลอยากจะลงทุนธุรกิจบางอย่างโอกาสก็มาเป็นอีกหนึ่งงานงานทางเลือกได้ค่ะงานคู่ขนานได้งานที่สองได้นะคะแต่ส่วนถ้าท่านใดต้องออกงานคุณกำลังจะได้งานทางเลือกใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะคะต่อให้งานทางเลือกใหม่ๆคุณไม่เคยไปเรียนรู้เออคุณไม่เคยไปทำงาน รับผิดชอบงานตรงนั้นคุณก็ยังมีคนช่วยนะคะช่วยเป็นที่ปรึกษาหรือแนะนำนะคะหรือแนะแนวอะไรอย่างเงี้ยนะคะของชาวปีเถาะส่วนใครที่ค้าขาย ช่วงนี้การค้าการขาย น่าจะมีในทิศทางที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะ นะคะใครที่ค้าขายอ่ะส่วนใครที่อยากจะ เรียกว่า อยากจะไปไกล อยากจะเดินทางไกลอยากจะไปต่างถิ่นแดนไกลหรือไม่ได้อยากจะไปต่างถิ่นแดนไกลแต่คุณมีธุรกิจ นะคะที่คุณจะต้องติดต่อธุรกิจกิจการติดต่อธุรกิจงานต่างถิ่นแดนไกลจะมีโอกาสที่ดีมากๆนะคะหรือคุณเคยติดต่ออะไรเอาไว้การติดต่อของคุณตรงนั้นจะมีข่าวดีกลับมานะคะด้วยเช่นกัน สิ่งดีก็จะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ โอกาสดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคุณ โอกาสดีๆตรงนี้มันมาจากความมุ่งมั่นด้วยมันขยันติดต่อด้วยถ้าคุณจะต้องติดรอคำตอบอะไรบางสิ่งบางอย่างในสายงานนะคะใครทำงานประเภทสื่อทำงานประเภทออนไลน์ค้าขายออนไลน์ช่วงนี้ต้องลุยแล้วล่ะต้องสร้างแล้วล่ะเงินมันจะกำลังเริ่มมีขึ้น เริ่มมีเข้ามาดีขึ้นนะคะ หรืองานออนไลน์ของคุณเนี่ยที่คุณรู้สึกว่าตรงนี้แหละเราต้องลุยละโอกาสก็มาเช่นกันนะคะโอกาสก็มาเช่นกัน เออระวังอย่างเดียวก็คือคนที่ต้องออกงาน นะคนที่อยู่ดีต้องออกงานหรือถูกเลิกจ้าง หรือคุณเอาออกเองก็ได้คุณรู้สึกคุณไม่พอพึงพอใจกับ ในสายงานได้หรือไม่ได้รับความยุติธรรมอะไรได้อย่างเงี้ยคุณก็อยากจะออกงานแต่คุณก็ยังมีโอกาสงานใหม่งานทางเลือกใหม่เข้ามานะคะ ความรับผิดชอบใหม่ๆ ได้ทำอะไรใหม่ๆ การเงินค่ะ ชาวปีเถาะ โอ้โหเหนื่อยใช่ไหม <laughs> เขาฟ้องมาว่าคุณเหนื่อยอ่ะ นะคะหนักเอาเบาสู้ทุกอย่างเลยกว่าจะแบบว่าบางทีอ่ะ หาเงินมาต้องมีภาระค่าใช้จ่ายรอบด้านเต็มไปหมดเลยแต่ตอนนี้คุณก็น่าจะสามารถผ่านวิกฤตมาได้แล้วนะ นะคะส่วนบางท่านมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายการเงินไปเกี่ยวข้องกับบ้าน เพราะบางท่านก็กำลังอยากจะมีบ้านใหม่ก็มีหรือทำบ้านใหม่ก็มีค่ะ นะคะบางท่านจะมองในมุมมองว่าอุ๊ยฉันอยากจะมีพื้นที่ safe zone ของตัวเองอย่างเงี้ยอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่มันเหนื่อยนะคะมันมีปัญหาอ่ะอยากจะออกมา อยู่ข้างนอกคนเดียวอันนั้นก็อีกหนึ่งเรื่องส่วนการเงินบางท่านจะมีข่าวดีมากๆการติดต่อลูกค้าก็จะสมหวัง นะคะขายก็จะเป็นไปได้ด้วยดีค่ะนะคะใครที่ต้องการไปทำงานใหม่ๆอย่างน้อยๆงานใหม่ๆคุณอาจจะมีโอกาสดีมากๆในเรื่องของหนึ่งสวัสดิการหรือเงินเดือนที่มันมีเข้ามามากกว่าเดิม นะคะ โอเค ส่วนบางเคส ใครทำออนไลน์ ใครที่ทำงานต้องใช้ความรู้ความสามารถบนสื่อบนโลกออนไลน์โอกาสมา แล้วก็บางท่านก็จะอยู่ดีมีโชคการเงินมาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันด้วย นะคะบางท่านใครที่ต้องติดต่อธุรกิจติดต่องานงานต่างถิ่นแดนไกลหรือคุณอาจจะมีช่องทางรายได้เข้ามามาจากบ้านของคุณเองก็ได้เอาบ้านปล่อยให้เช่าก็ได้ก็มีโอกาสเช่นกันนะคะตรงนี้ ค่าใช้จ่ายบางทีไปในเรื่องของสุขภาพร่างกายก็มีนะคะ หรือบางท่านมีข้อพิพาทอะไรบางสิ่งบางอย่างกับวงศาคณาญาติหรือค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับวงศาคณาญาติก็ได้ แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการทำบ้านปรับปรุงบ้านการย้ายบ้าน ย้ายที่อยู่อาศัยซื้อของใหม่ แล้วก็แต่จริงๆแล้วตรงนี้มันจะเน้นในเรื่องของระวังด้วยนะคะที่มีปัญหากับคนใกล้ตัวในเรื่องของการเงินอะ ระวังนิดนึง โอเค บางทีดวงชะตาเหมือนกับว่าพึ่งพาอาศัยใครไม่ได้เลยต้องพึ่งตัวเองอะไรประมาณนั้น ประมาณนั้นนะคะบางทีคุณรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมพอเวลาเราเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยเราจะพึ่งพาอาศัยใครได้ไหมสุดท้ายเราพึ่งน้ำลำแข้งตัวเองค่ะพึ่งพาอาศัยตัวเองค่ะน้ำพักน้ำแรงตัวเองค่ะนะคะตรงนี้ด้วยส่วนใครที่จะต้องการการ ระวังมีอุบัติเหตุหรือมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของยวดยานพาหนะซ่อมรถหรือใครต้องการเปลี่ยนรถ ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนรถ คุณก็อาจจะรู้สึกว่าต้องตัดสินใจที่จะต้องเปลี่ยนรถ นะคะเพราะรถอาจจะซ่อมบ่อยก็ได้ เพราะบางท่านจะต้องการเปลี่ยนรถนะคะ บางท่านมีโชคได้รถใหม่ได้อะไรใหม่อย่างเงี้ย ส่วน ชาวปีเถาะช่วงนี้บางทีอาจจะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเดินทางชีพจรลงเท้า แต่เด่นมากๆสำหรับคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ ธุรกิจทางไกลธุรกิจออนไลน์นำเข้าส่งออกสินค้าอย่างเงี้ยได้นะคะคุณอาจจะรับเอาได้เป็นสินค้าทางไกลมาอ่ามาขายอะไรอย่างเงี้ยโอกาสก็มา เงินก็เข้าเงินก็ต้องมีเข้ามาดีขึ้นละ หรือคุณอาจจะอยู่ดีมีช่องทางมีแนวทางก็ได้นะคะอยากจะรับสินค้าไกลๆมาขาย อ่ามาทำออนไลน์มาขายออนไลน์อันนั้นก็ได้ด้วย นั่นก็คืออีกหนึ่งช่องทางของคุณ บางท่านมีธุรกิจอสังหาค่ะ ปรับรีโนเวทบ้านปล่อยเช่าอะไรอย่างนั้นน่ะ โชคจะมีผู้ใหญ่เขาเรียกว่าผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาส่งเสริมอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินก็ถือว่าถือว่าดีด้วยคุณกำลังจะมีโชคมาจากใครบางคนนะคะหรืออยู่ดีๆคุณได้งานก็เรียกว่าผู้ใหญ่ใจดีได้งานป้อนเข้ามาอย่างเงี้ย นะคะส่วนใครที่ทำอะไรอยู่ธุรกิจก็น่าจะเริ่มมองเห็นชื่อเสียงมองเห็นทิศทาง มองเห็นความสำเร็จมองเห็นความสมหวังใครต้องการเปลี่ยนงานได้งานที่ดีค่ะ นะคะได้งานที่ดีกว่าหรือได้การเงินที่เข้ามาที่มั่นคงกว่า ใครที่ เอ่ออยากจะรวบรวมเงินในช่วงนี้ก็ต้องขมักเขม้นแล้วนะคะแต่เรามองว่าคุณก็น่าจะได้รวบรวมเงินเพราะบางทีคุณต้องการปลดหนี้ปลดสินตัวเองนะคะตรงนี้และที่สำคัญช่วงนี้ชาวเถาะอาจจะมีโชคอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะโชคใครอุปถัมภ์ก็ได้โชคมาได้โดยเสน่หาได้นะคะตรงนี้ได้หมดได้ดวงอุปถัมภ์เกิดขึ้นได้ แล้วก็ จะเป็นในเรื่องของโชคการทำงานตัวเองอะ แล้วใครช่วงนี้ นักเสี่ยงโชคก็อาจจะมาจาก common sense ตัวเองด้วย ช่วงนี้เซนส์อาจจะแรงก็ได้นะคะหรือโชคมาจากเลขอายุผู้ใหญ่เลขอายุคุณอย่างเงี้ยได้หมดมาจากอายุผู้ใหญ่มาจากผู้ใหญ่ มาจากผู้ใหญ่ส่งเสริมยังได้เลยหรือรวมไปจนถึงการได้งานจากผู้ใหญ่ช่วยนะคะการได้งานป้อนเข้ามาจากผู้ใหญ่ช่วยอย่างเงี้ยก็มีโอกาสทั้งนั้นนะคะ ใครต้องเริ่มงานใหม่ก็ต้องน่าจะมีผู้ใหญ่ช่วยถึงแม้ว่าการเริ่มงานใหม่การหมายถึงการปรับโปรโมทด้วยการปรับตำแหน่งด้วยการโยกย้ายด้วยคุณต้องมีผู้ใหญ่ช่วยเท่าที่เห็น ช่วยอยู่เบื้องหลัง และก็บางท่านมีโอกาสได้ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะสำเร็จก็คือบางท่านฝึกงานแล้วผ่านนะคะ ก็ได้ผู้ใหญ่ช่วยเองนี่แหละ เดือนมีนา ความรัก ไม่ค่อยมีเวลาได้พูดคุยกันเจอกันหรือเปล่าเนี่ยฮะ อาจจะอาจจะแบบว่ามีอะไรสวนทาง เวลาไม่ค่อยตรงกันก็ได้หรืออารมณ์ประมาณว่าช่วงนี้คุณกำลังจะมีโชคกับผู้ก็ได้นะคะชาวปีเถาะ หรือกำลังจะมีโชคการเดินทางไกลหรือกำลังจะได้เปลี่ยนรถใหม่ อารมณ์ประมาณนั้น การขับขี่ยวดยานพาหนะก็อย่าประมาทนะคะ ส่วนบางท่านถ้าจะทำอะไรร่วมกันกับคู่เด่นมากๆหรือคุณทำแบบมีคู่หุ้นส่วนอย่างเงี้ยมีทีมงานอย่างเงี้ย ความสำเร็จความก้าวหน้าในเรื่องของงานก็จะเกิดขึ้นใครทำออนไลน์สิทำเงินได้แล้วล่ะช่วงนี้นะคะเงินเข้ามาละหรืออยู่ดีการทำงานของคุณจะได้เงินเข้ามาอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับออนไลน์แต่การทำงานของคุณก็จะได้เงินเข้ามานะคะ แล้วก็ช่วงนี้บางท่านมีในเรื่องของชีพจรรองเท้าเพื่อติดต่องานบ่อยๆได้งานไกลๆบ้างโดยเฉพาะคนที่รับงานทำธุรกิจที่ต้องเดินทางติดต่อลูกค้า โอเคน่าจะประมาณนี้สุขภาพร่างกายก็เออสุขภาพร่างกายตรงนี้หรอ ก็น่าจะ แข็งแรงนะเท่าที่เห็นนะคะ แต่ถ้าจะมีอะไรมันเป็นเรื่องของความคิดจริตอารมณ์มากกว่าที่บางทีก็รู้สึกว่าถึงอ่อนไหวบ้างบางทีก็คิดมากบ้างบางทีก็คิดเยอะบ้างนะคะอ้าวมองเห็นในเรื่องของสุขภาพถ้าเป็นสุขภาพตรงนี้ เป็นผู้ใหญ่ในบ้านไหมคะ ตอบมาให้แบบนี้มีเรื่องของสุขภาพกับผู้เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะ นะคะ โอเคส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรัก อุ้ยตกใจ ตัวเองจะรู้สึกไหมว่าว่าระหว่างคุณกับเขาช่วงนี้มันห่างเหินกันน่ะ มันเบื่อเบื่ออยากอยากต่อกันไหม หรือตัวตนของคุณเองก็ได้ที่ช่วงนี้คุณรู้สึกถึงความไม่ไว้วางใจหรือระแคะระคายบางสิ่งบางอย่างว่าเอ๊ะเขาแอบกิ๊กกักกับคนอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างนั้นน่ะเนื่องด้วยเวลาคุณกับเขาอาจจะไม่ตรงกันหรือเนื่องเนื่องด้วยคุณกับเขาไม่ค่อยพบเจอกันหรือเนื่องด้วยคุณกับเขาไม่ค่อยคุยกันนะคะก็มองว่าในมุมมองแบบนี้ค่ะว่าความรักตรงนี้บางทีอ่ะ มันเหมือนกับมีอะไรคลุมเครือ แต่ถ้าคู่ไหนที่คบหากันแล้วไม่ได้โอกาสความชัดเจน นะคะคุณรู้สึกได้ว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะได้รับความชัดเจนสักทีหนึ่งนะ นะคะ อ่าก็จะมองในมุมมองว่าคุณจะรู้สึกได้ว่าความหวังที่คุณรอคอยความชัดเจนเนี่ยทำไมมัน มันยากจังเลยนะคะมันยากจังเลยส่วนบางท่านขาดการติดต่อกันช่วงนี้ค่ะ ไม่ว่าคุณกับเขาจะอยู่ไกลกันขนาดไหนหรือเป็นแค่แฟนกันที่พบต้องพบเจอกันขาดการติดต่อหรือช่วงนี้ระหว่างคุณกับเขาไม่มีเหตุผลต่อกัน นะไม่มีเหตุผลในการสื่อสารต่อกันระวังมีข้อพิพาทต่อกันหรืออาจจะมีในเรื่องอะไรเอ่ยปัญหาสถานะการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องได้นะคะ เรื่องของผลประโยชน์หรือเรื่องของการเงินบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ก็ระวังนิดนึงระวังการห่างเหินดีกว่า ทำอะไรก็แล้วแต่คุยกันก็แล้วแต่ก็ขอให้ใช้เหตุผลซึ่งกันและกันนะคะถ้าไม่มีเหตุผลเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นการห่างเหินนะคะตรงนี้พอฮะแล้วก็บางท่านก็ห่างเหินเรียบร้อยแล้วบางท่านที่ห่างเหินอาจจะรู้สึกว่าอืมไม่ได้รับการติดต่อกลับมาเลยนะคะเอ๊ะทำไมเขาไม่ยอมมาเคลียร์ใจกับเราเลยหรือเขาไปมีทางเลือกใหม่แล้วไหมอะไรอย่างไงอะไรอย่างนั้นบางท่านก็คิดมาก แต่ใครก็ตามที่ปกปิดปิดบังต่อกันเรื่องราวที่ปกปิดปิดบังต่อกันจะไม่มีในโลกค่ะจะกระจ่าง จะรับรู้ทันทีนะคะในช่วงจังหวะนี้จะมีใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องรับรู้แหละ นะคะบางทีคุณคิดว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้หรอกมันไม่น่าเป็นไปได้เป็นไปได้หรอกแต่อยู่ดีมันเกิดขึ้นมาแล้ว อ่าไปรับรู้บางสิ่งบางอย่างด้วย นะคะ สังเกตพฤติกรรมกันเท่านั้นเองแต่รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้ ดู ดูมั่นใจกัน จังเลยหรือดูแบบว่าเป็นตัวของตัวเองจังเลยอะไรอย่างนั้นอะนะคะก็สังเกตดูนะคะช่วงนี้ใครที่หาใครที่จับโป๊ะกันได้เรื่องราวที่ปกปิดปิดบังจับโป๊ะกันได้ก็ลองให้อภัยกันดูไหม อ่าแต่ถ้าให้อภัยไม่ได้มันก็มีความแตกต่างอยู่แล้วแหละ นะคะตรงนี้ มันมีการพูดคุยกันแบบไม่เข้าใจอ่ะด้วยเหตุและผลด้วย มันก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องรู้สึกว่า ฉันต้องขอพักใจละหรือคุณกับเขาเว้นระยะห่างก็ได้นะคะการเว้นระยะห่างก็ต้องกลับมาทบทวนแล้วล่ะว่าความรักครั้งนี้คุณกับเขาเนี่ยมันจะมีโอกาสได้ชัดเจนหรือได้พัฒนากันหรือเปล่าถ้าไม่มีโอกาสตรงนี้มันจะเป็นการห่างค่ะถ้าตรงนี้หมายถึงถ้าต้องจบมันก็หมายถึงการจบแบบอิสระเพราะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งน่าจะมีคนอื่นเข้ามาพัวพัน นะคะมีการมีคนอื่นเข้ามาพัวพันมีคนอื่นเข้ามาติดต่อหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเริ่มหมดสภาพคือการหมดใจไม่ใช่หมดสภาพอย่างอื่นนะคือการหมดไฟหมดใจหรือหมายถึงว่าอยู่กันเบื่อเบื่ออยากอยากอย่างเงี้ยคบหากันเบื่อเบื่ออยากอยากไม่มีอะไรชัดชัดเจนหรือพัฒนาไปเลยนะคะมันก็หมายถึงการห่างเหินโดยเฉพาะใครก็ตามที่มีบุคคลอื่นเข้ามาแทรกแซง หรือคนของคุณก็ได้ที่เขาเจ้าชู้ได้นะคะที่เขามีคนอื่นเข้ามาผัวพันอะไรอย่างนั้นน่ะ อันนั้นแหละมันคือสัญญาณแล้วล่ะทำให้หมดใจละเริ่ม เริ่มจะเขาเรียกว่าเริ่มหมดเยื่อใยก็ได้นะคะ แต่เขาก็ฟ้องมานะข้อแก้ไขอะว่า ถ้าลองกลับมาคุยกันล่ะเอาอกเอาใจกันล่ะเติมเต็มล่ะ ต่อให้มีคนอื่นเข้ามาแทรกแซงอะ ถ้าเติมเต็มกันและกันได้พยายามใช้เหตุผลพยายามปรึกษาพยายามพูดคุยกันอย่างเงี้ยมันก็ไม่น่าจะมีอะไรนะนะคะต้องใช้ความพยายามอย่างเดียวนะคะ แต่ถ้าถามว่าถ้า จบไหมถ้าใครต้องการเลือกที่จะจบถามว่าจบสนิทไหมน่าจะเป็นการจบกัน มีข้อตกลงพูดคุยกัน แต่บางท่านก็ยังรู้สึกถึงความอึดอัดยังลังเลอยู่เลยอะ แล้วก็มองเห็นด้วยคนที่ห่างแล้วจบแล้ว พอไปรับรู้มาเรียบร้อยแล้วช่วงนี้ก็หมายถึงว่าอยู่ดีๆก็อาจจะไปหวนรำลึกนึกถึง นะคะหวนรำลึกนึกถึงว่าเอ๊ะเขาจะติดต่อกลับมาหรือเปล่าอะไรอย่างนั้น มาดูชาวโสดค่ะ ชาวโสด ค่อนข้างช่างเลือกนะเนี่ยชาวเถาะเนี่ย นะคะคุณกำลังจะได้ใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาเหมาะสมและคู่ควรทั้งฐานะสังคมต่างๆนานาที่สามารถกลมกลืนกันได้ที่สามารถเข้ากันได้คุณกำลังจะได้พบเจอคู่ด้วยในบางท่านนะคะอ่ากำลังจะมีโอกาสได้พบเจอคู่ทางเลือกใหม่ค่ะ ที่เข้ามาส่งเสริมอุปถัมภ์และในเรื่องของสถานะสังคมถ้าใครต้องการสถานะสังคมที่ไม่เหลื่อมล้ำกันมากคุณก็อาจจะกำลังได้เจอเช่นกันบางท่านได้พบคนไกลคนต่างเชื้อชาติต่างวัฒนธรรมต่างศาสนาก็มีบางท่านกำลังมีคุยกันอยู่แบบปกปิดปิดบังก็มียังไม่เปิดเผยให้คนรอบข้างรู้เรื่องคุยไปก่อนอะไรอย่างนั้นก็ได้นะคะแต่ใครยังไม่มีเขาก็ฟ้องมาอยู่แล้วว่าคุณกำลังจะมีโอกาสทางเลือกใหม่ความรักครั้งใหม่กำลังจะก่อเกิดและกำลังจะเริ่มต้น แต่การเริ่มต้นทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อาจจะทำให้คุณได้มีความหวังถ้าการเริ่มต้นตรงนี้มันมีการพัฒนากันนะคะ ความรักค่ะ บางท่านกำลังจะได้เจอเนื้อคู่นะคะ คู่ที่หวังคู่ที่รอคอยอ่ะก่อนหน้านี้คู่ที่รอคอยที่คิดว่าใช่กับไม่ใช่อย่างเงี้ย นะคะแต่ใครที่คิดว่าใช่แล้วกลับไม่ใช่แล้วคุณอกหักรักคุดมาเนี่ยมันก็หมายถึงว่าอะไรหมายถึงว่าตอนนี้คุณก็กำลังมีความหวังกับทางเลือกใหม่อีกครั้ง ความรักมาค่ะโชคใหญ่คู่จะมองแบบนี้โชคอะหมายถึงเนื้อคู่ค่ะคู่สร้างคู่บุญธรรมกำแต่งคู่ที่จะต้องมีความชัดเจนกันในอนาคตวันข้างหน้านะคะใครคุยคุยกันยึกยึกยักยักปกปิดปิดบังมีคนเข้ามาคุยแต่ยังไม่ชัดเจนก็อาจจะหมายถึงวันข้างหน้าคุณก็อาจจะมีหวังว่าจะได้รับโอกาสความชัดเจนคุณกำลังจะได้เจอคู่นะคะตรงนี้ด้วยส่วนใครเจอก็หมายถึงคนนี้แหละอาจจะมีโอกาสชัดเจนมีความสุขความสมหวังความสมปรารถนาเกิดขึ้นนะคะเพราะตรงนี้เปิดได้ไพ่คู่เนี่ยตัวเองเปิดได้ความรักเข้ามาน่ะ และจะเป็นรักในเชิงแบบไหนถ้าตรงนี้คู่บุญค่ะ ไม่ใช่คู่กรรมนะคะ คู่บุญ แต่อาจจะเป็นความรักที่แบบว่าอืมชัดเจนต่อกันตอนนี้ยังให้อิสระต่อกันอยู่นะดูดูกันไปก่อนนะนะคะแล้วถ้าความรักพัฒนาก็หมายถึงความชัดเจนได้มีข้อตกลงกันได้มีการพูดคุยกันได้มีการปรึกษาหารือในเรื่องของอนาคตได้นะคะใครยังไม่มีจะมีเข้ามานะคะ ไพ่โชคขึ้นมาให้ด้วยล่ะค่ะชาวเถาะ ไพ่ติดกันขออภัย ช่วงนี้ ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเหนื่อยหน่อยนะคะ เพื่อเป้าหมายชีวิตค่ะถ้าคุณตั้งใจอยากจะทำอะไรโอกาสมาแล้วใครรอคอยงานใครรอคอยในเรื่องของตัวเองได้บรรจุหรือตัวเองได้เป็นพนักงานก็จะมีโอกาสใครรอผู้ใหญ่เมตตาส่งเสริมอุปถัมภ์ในเรื่องของงานก็จะมีโอกาสใครที่มีปัญหาในสายงานจะตัดสินใจเปลี่ยนแปลงงานคุณก็จะต้องได้กลับมาทบทวนเพื่อเปลี่ยนเพื่อตัดสินใจค่ะนะคะส่วนบางท่านได้มีโอกาสคนรู้จักเก่าๆเข้ามาช่วยเข้ามาส่งเสริมหรือหมายถึงอะไรกลับไปกลับไปทำงานกับผู้หลักผู้ใหญ่เก่าๆก็ยังได้ นะคะตรงนี้ด้วยหรือเป็นงานทางเลือกใหม่แต่คุณจะได้โอกาสงานตรงนี้เป็นงานส่วนตัวของคุณเองก็ได้คุณอยากจะมีความหวังอะว่าคุณคุณอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอีกหนึ่งหนึ่งช่องทางรายได้อย่างเงี้ยมันก็มาจากความสามารถพิเศษความรู้พิเศษความรู้ส่วนตัวมีโอกาสช่องทางเงินและที่สำคัญชาวเถาะช่วงนี้จะมีโอกาสในเรื่องของทรัพย์สินสินทรัพย์ไม่ว่าเป็นการได้มา แบบง่ายๆหรือเป็นการได้มาแบบซื้อมาหรือเป็นการได้มาแบบ เอ่อทรัพย์สิน คุณจะมีโอกาสนะคะช่วงนี้จะมีโอกาสในเรื่องของทรัพย์สินสินทรัพย์เรื่องของบ้าน นะคะเรื่องของที่ทางเรื่องของที่ดินใครอยากจะขายก็ต้องได้ขายใครอยากจะซื้อก็ต้องได้ซื้อใครอยากจะต้องการบ้านต้องการได้บ้านนะคะความรักเด่นมากๆความรักคุณกำลังจะได้พบเจอเนื้อคู่และตรงนี้หมายถึงคู่บุญด้วยไม่ใช่คู่กรรม นะคะคู่ที่เข้ามาส่งเสริมค่ะ คู่ที่เหมาะสมทั้งสถานะต่างๆสังคมต่างๆรวมไปจนถึงบางท่านต่อให้มีความแตกต่างในเรื่องของเชื้อชาติวัฒนธรรมคุณก็จะต้องมีใครเข้ามาแล้วแหละในเรื่องของความรักนะคะนี่ก็คือเรื่องราวของชาวเถาะในเดือนมีนาคมในเดือนมีนาคมการเดินทางหรือการทำอะไรของคุณบางครั้งบางคราวก็อย่าประมาทดีที่สุดเพราะดาวอาทิตย์ไปอยู่ร่วมกับดาวราหูนะคะตรงนี้ก็น่าจะประมาณนี้หรืออยู่ดีๆคุณมีความกดดันต้องออกงานเปลี่ยนงานย้ายงานอันนั้นน่ะมีโอกาส ก็น่าจะประมาณนี้ก็ขอให้ชาวเถาะทุกท่านมีความสำเร็จไว้ไปติดตามในคลิปสิบสองราศีกันนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมากๆค่ะสวัสดีค่ะ